เนี่ยก็ลงมาอีกแล้วทุกคน บันอู้มีเปลนั่งด้วยนะสี่อันเออสี่เออ สี่อะไร เดินลงไปเลยไม่ต้องคัด แล้วดูมีดอกไม้นี่ด้วย สีเหลือง มีหลายฝั่งเลยโอ้ผึ้งผึ้ง เห็นหน้านะ มันจะพูเปล่านะ อืมเกาะตรงนั้นสวยมากอะ
ไม่ใช่เกาะตัว
เกาะ
มันไม่ใช่เกาะมันมีดินมาฝั่งเนี้ย ถ่ายกล้องเวลาเหรอ
ใช่
เนี่ยตรงนี้เขาปลูกหอม
อืม เขาปลูกหอม นั่นน่ะหอม เออ นี่แหละเอาแบบไม่ต้องคัดไม่ต้องอะไรละ อืม ผึ้งเยอะว่ะ ใบไม่รอเลยนะ อันนั้นน่ะเราเคยมาแล้วมีนาหกแปด มีนาคมสองพันยี่สิบห้า โอ้มีศาลาด้วยนะ เหนื่อยนะทุกคนเนี่ย แล้วเดี๋ยวว่าจะไปแก่งคันสูงด้วยแต่ว่าไม่รู้ได้ไปเปล่า เหนื่อยเว้ย อันนั้นของลาวหรือว่าของไทย นัวประเทศลาว ไอ มีหลายเลยต้นไม้อะไร เออเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ มาที่ร่มแล้วทุกคน
เยี่ยมก่อน
อย่างร่มอ่ะ
อย่าถ่ายมานะ
นั่นนะ มีต้นไม้อุ้ยมีที่ไอ้นี้ด้วยอ่ะ นั่นน่าจะเป็นบ้านสักอย่าง ดู เดินมาไกลอยู่นะ เออประมาณนี้ถ้าได้ไปแก่งคันสูงจริงๆก็ค่อยถ่ายแก่งคันสูงทีเดียวเลย